นี่เปิดแล้ว
ใส่หางกะทิใส่เครื่องแกงนะจ๊ะแกงหอยขมนะจ๊ะ แล้วก็ใส่เคย ใส่เคยแล้วก็คนให้เข้ากัน วันนี้เรามาแกงหอยขมกันนะจ๊ะเราใส่หาง ใส่หางกะทิ ใส่เครื่องแกงที ใส่เคย ใส่กะปิ ใส่เคยหรือกะปิอันเดียวกันนะ คนให้เข้ากัน ไม่คนไม่ได้นะไม่คนเดียวเครื่องแกงกับเคย ติดก้นหม้อ รอให้เดือดก่อนนะจ๊ะ น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่หอยลงไปนะจ๊ะหอยขมเราตัดตูดไว้แล้วนะจ๊ะ ตัดตูดให้เสร็จแล้วก็ล้างให้สะอาดก่อน พอน้ำเริ่มเดือดเราก็ ใส่หอยไปเลยจ้า วันนี้เราจะแกงกับใบชะพลู ถ้ามีใบเล็บคุดก็แกงกับใบเล็บคุดได้นะอร่อย ใบยอก็แกงได้ วันนี้เราแกงหอย2 โลวันนี้เราแกงเพื่อเพื่อนบ้านกัน น้ำถี1 กิโลหัวห้างประมาณว่าเท้ากัน นะจ๊ะ ใส่ห้างไปก่อน แกงหอยขมเราไม่ต้องแกงให้เผ็ดมาก หอย2 โลน้ำถี1 โล เครื่องแกงประมาณ2 ขีดถึง3 ขีด ก็คนชอบกินเผ็ดก็ใส่4 ขีดไปเลยแต่ว่าซ่าในเผ็ดมากก็4 ขีด พอใส่หอยแล้วเราก็รอให้เดือดแล้วเลย รอให้หอยสุกก่อน ใบชะพลู เราล้างให้เรียม ใจเย็นๆรอให้หอยเดือดรอให้น้ำเดือด คนๆสักนิด หอยแกงไม่นาน หอยนี่เราต้องตัดตูดแล้วเราต้องใช้ หอยเล็ก หรือว่าซอบก็ได้ เข้าไปล้างทู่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 ให้เรียมเลย ไม่งั้นมันจะเป็นตะไคร่อยู่ติด ที่ข้างตัวหอย มันจะไม่น่ากิน อันนี้เราล้างสะอาดแล้ว ซีซั่นเครื่องแกงมันก็จะสวยน่ากินอยู่แบบนี้ถ้าเราล้างไม่สะอาดนะเครื่องแกงมันจะขุ่น อันนี้น้ำแกงซีสวยเห็นไหม เพื่อนนี่เราล้างค่อยสะอาด เราต้องล้างไล่ๆน้ำ อันนี้ซุปชาสักนิดพอเราแกงหม้อใหญ่ เริ่มเดือดแล้วรอเดือดแล้วใจเย็นๆรอเดือดแล้ว ถ้าไม่ชอบใบชะพลูใส่ยอดอมก็ได้แกงกับยอดอมบางคนเราแกงหอยที แกะเนื้อแล้ว แต่นี่เราแกงหอยเป็นตัว มีลุ้นว่าได้จุ๊บกัน ถ้าแกงหอยที่แกะเนื้อแล้วบางทีมันไม่มีลุ้น ไม่ได้จุ๊บมันกินง่ายไป แกงหอยพอน้ำเดือดหอยมันก็สุกแหละ เรา อยากแกงให้นานเกินไม่งั้นเดี๋ยวหอยมันเนื้อมันจะเหนียว พอเริ่มเดือดเราก็ใส่ หัวกะทิตามไป ใส่หัวกะทิตามไป เดี๋ยวเราใส่น้ำตาลปี๊บ
ฝากไปด้วยนะ ฝากใส่งไปด้วย ไม่เอานี่เอาทราบเลยได้มาเลย อ๋อใส่แยกกันไหม แยกคนละมือเลย อย่าลืมนะ ลืมดิแยกคนละมืออีกต่างหาก
เกลือเล็กน้อย
5 บาท
ใครชอบรสไหนก็ใส่เอานะ แต่ว่าแกงหอยเราจะเผ็ดมากไม่ได้เราจะเอาให้แบบ มันหวานหวานนิดนิด
ฝากไอ้น้องก่อนนะ
รอให้หัวกะทิเดือดสักทีสองทีแล้วก็ยกได้ รอหัวกะทิเดือดก่อนนะแต่ว่า ใบชะพลู ใส่ลังเพื่อนเลยใบชะพลู ใบชะพลูนี่เราล้างสะอาดเลยนะเราหั่น ใส่เพื่อเพิ่มความหอม แกงหอยเดี๋ยวถ้าเผ็ดมากเราจุบไม่อร่อยจุบไม่ได้แสบปาก
เมื่อกี้คนนี้มีอันวาน เหรอทำไมมันอ้วนงั้นน่ะ เออ เนาะทำไมมันอ้วนตอนแรกไอ้แชทบอกว่าใช่เว้ยมันก็ไม่ใช่ เมื่อกี้เขาไม่ได้เอาลูกออกไปด้วยหรอกเขาเลยว่า
ชิม
ใช่เปล่า
แกงไข่ข้มนะจ๊ะ ซุปเซ็ต ตักข้าวได้
อ๋ออร่อยจริงๆ
อ้าว รอเดือดสักทีก็เป็นอันว่าเสร็จนะจ๊ะ